สวัสดีครับ เอ่อพอดีมีสายมีหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับว่า คอมเมนต์กันเข้ามานะว่าเวลาอัดเสียงกีตาร์นี่อัดอัดยังไงครับทำไม sound ออกชัด ก็เดี๋ยวนี้จะมาบอกนะครับว่า เวลาอัด cover กีตาร์ ลง YouTube นะครับ ผม ใช้ระบบการอัดยังไงครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมระบบการอัดคร่าวๆนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไม่เยอะครับ หลักๆเลยครับ อันดับแรกก็คือ กีตาร์นะครับ กีตาร์ก็ที่อัดลงบ่อยๆก็เป็นรุ่นนี้ครับ พี อาร์ เอส Custom ยี่สิบสี่อ่ะอันนี้คือกีตาร์ ก็ ง่ายๆครับ จากกีตาร์เข้ามาครับแจ็คกีตาร์ครับเข้ามา เข้ามาที่ Input มาเข้าที่ Effect ครับ ซึ่งปกติแต่ก่อนผมใช้ Effect เอ่อ Line หก Pod เอช ดี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ ในการอัด แต่พอดีวันนี้ได้ Effect มาใหม่ครับ ก็เลยเอามา test ดู ก็เลยได้ทำคลิป ไปด้วยนะครับ ก็ จากกีตาร์นะครับ มาเข้า Input ของ Effect นะครับ หลักการเดียวกันครับ เปลี่ยนแค่ตัว Effect Input Effect แล้วก็ Output นะครับ เป็น mono นะครับ L หรือ R ก็ได้ครับ mono Output Output จาก Effect นะครับ Output จาก Effect มาเข้า มาเข้าตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ เรียกว่า audio interface นะครับ ก็ ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเหมือน sound card นะครับ sound card แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ ทำมาในรูปแบบของ บล็อกนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม เพื่อ มัน ง่ายต่อการพกพาแล้วก็ มีช่อง Input ให้ สอง Input นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว volume ปรับทั่วไปอ่ะ ส่วนรายละเอียดของตัวนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะครับ แต่หลักๆผมใช้ประมาณนี้ครับ ก็ มีกีตาร์มีเอฟเฟกต์แล้วก็มี Audio Interface ครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ ในการอัดเสียงเข้าคอม จะชัดไม่ชัดขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยครับ ก็ จากเอฟเฟกต์มาเข้า Input ของตัวนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ gain นะครับ ก็ปรับ gain ให้ให้พอดีครับ ไม่ให้สัญญาณมันแตกครับ ก็ดูไฟมันจะมีไฟเขียวๆครับ เวลาสัญญาณมาปรับ gain นะแล้วก็เนี่ยครับ Audio Interface Audio Interface ก็จะมีการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ มาเข้าที่โน้ตบุ๊กนะครับ เข้าที่โน้ตบุ๊กนี่ครับ โปรแกรมที่ใช้อัด ผมใช้โปรแกรมนี้เอ่อ Adobe Adobe Audition ครับ ก็ลองไปโหลดกันดูครับ มีให้หรือไม่ก็ซื้อครับ มีขายทั่วไปครับ Adobe Audition ผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ โดยบันทึกแบบ Multi-track นะครับ ก็ อันดับแรกเราก็จะใส่ track เพลงเข้าไปนะฮะ ใส่ track เพลงเข้าไป ปึ๊บ ทีนี้เราจะอัด channel ไหนเราก็มาเลือก มาเลือกอ่า channel ที่สองเลือก Input นะฮะ ในตัวนี้เป็น input หนึ่งฮะ เราก็ มาเลือกตัวนี้ เป็น mono ครับ input หนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือสัญญาณเสียงกีตาร์ที่ที่ที่เราอัดเข้ามาครับ มันก็จะเข้ามาในรูปนี้ อันนี้อันนี้คือที่ผมลองอัดเมื่อกี้นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วพออัดเสร็จเราก็มา mix เสียงฮะนี่ครับ ก็ mix ก็ไม่ยากครับ ก็แค่ปรับ ความดังเบาจากตัวนี้ครับ มันจะมีเลเวลฮะ ก็ปรับความดังเบาให้พอดีกับที่หูเราพอใจครับ ก็บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันครับ ชอบเสียงดังเบาก็ปรับ จะเปิดให้ฟังคร่าวๆครับประมาณนี้ อันนี้คือที่อัดเมื่อกี้นะ track แรกจะเป็น track เพลง track ที่สองจะเป็น track กีตาร์ฮะ เนี่ย เนี่ย หรือเราจะ mute ก็ได้อะเราไม่แต่เพลงอะฟังฟังแต่เสียงกีตาร์ เนี่ยครับเสียงกีตาร์สดๆ ตัวนี้ก็ปรับความดังเบาของเสียงฮะ เนี่ย เนี่ย โอเคครับ ก็อัดประมาณนี้ฮะพอ พอเราอัดเสียงได้เสร็จนะครับ เราก็ export เสียงเข้าไปใช้งานครับ แล้วก็ เอาไปตัดต่อกับคลิปวิดีโอให้ให้เสียงกับภาพตรงกันครับ ก็ไม่ยากครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลักการก็ ประมาณนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีอยู่ หลักๆเลยครับ สี่อย่างครับ อันดับแรกคือกีตาร์ครับ ที่สองคือเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์กีตาร์ก็รุ่นไหนก็แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ ที่เราจะเลือกใช้ ตัวที่สามก็คือ audio interface ครับ ตัวนี้ผมใช้ตัวนี้เลยครับ ที่สี่ก็คือโน้ตบุ๊กครับ คอมหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็ได้ครับ เราก็เลือกใช้ได้เลยครับ ก็ ลองไป อัดกันดูครับ <laughs> ไม่ยากครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีครับ